หมดปัญหาเรื่องการเล่นเกม MOBA แล้วเบื่อเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กับเกม HOK มาพร้อมกับตัวละครชิรานุยสาวสวยหุ่นดีที่ใช้พัดเป็นอาวุธ มาดูที่ skill แรกกันก่อน skill แรกของเขาเนี่ยจะทำการต่อย uppercut ทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนฟ้า แบบนี้ ส่วน skill ที่ 2 จะทำการปาพัดเพื่อสร้าง damage มหาศาลใส่ศัตรูซึ่ง skill นี้จะเป็น skill หลักในการทำ damage ของเรานั่นเอง ส่วน skill ที่ 3 หรือว่า skill ultimate ของชิรานุอิเนี่ยเขาจะทำการพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับลากศัตรูไปด้วย แถมยังทำ damage มหาศาลแบบนี้
ちちちちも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 ち気持ちうれしいってマジちちちちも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 しってマジ楽しい気。
สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กับ HOK แล้วก็อยู่กับชิรานุอินั่นเอง ตัวขาวสวยหมวย X สเปคบึมฮะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็คือแรดนั่นเองนะครับทุกคน แต่ใช้พัดในการ ปานะไม่ได้เป็นนักมวยเหมือนแรดนะครับแรดให้มัน เป็นนักมวยใช่ไหม เราเจอในส่วนของตัวนาตาย่านี่เองทุกคนตรงนี้มีโรมเข้ามาฮะ ต่อยไปไม่โดนครับแล้วตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ตัว HOK เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการไอ้นี่มากเลยนะทุกคน เคลียร์ minion นะครับ คือใครสองก่อนนะได้เปรียบ อย่ามาใกล้แล้วเพื่อน ตายหนึ่งสวย ซับเราสามารถฮิวได้นะตรงนี้โลมครับเขาจะเดินมาตรงกลางตลอดเลย คนไทยเล่นเยอะมากนะครับช่วงนี้ น่าจะเป็นกระแสอยู่พอสมควร อย่าโอ้โหว่าแล้วเชียวเอ้ยตรงนี้มันจะระเบิด กลายเป็นว่าโลมเขาได้โอ้ยโดนป้อมตีทีนึง ขอโทษได้ไหมล่ะครับ ขอโทษได้ไหมล่ะครับ skill มา skill กลับไม่โก skill มา skill กลับไม่โกฮะแล้วตรงนี้ป่าเข้ามาเติมแล้วฮะตรงนี้ขอฟรีอีกหมัดหนึ่งฮะ ยังไงก่อนป่าเขาเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็ต่อยเข้ามาครับได้มา kill ที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปาพัดเข้าไปทิ่มหน้าครับเลือดน้อย ตรงนี้เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนเล่นได้ประมาณ3เกมนะครับตรงนี้ เยอะ เอาโดนป้อมตี2ทีตายไหมเนี่ย เกือบตุยฮะตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บเลือดกันก่อนไปแก๊งข้างล่างก่อนครับจริงๆถ้าเรา ยืนได้จนเวล4เนี่ยจะดีมากนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นแรดนั่นแหละนะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้นะเขาป้อมไปแล้วเรากลับไปฟาร์มตังก่อน ขอโทษได้ไหมครับโอ้โห โคตรเยอะ เอมรี่ก็มาฮะตรงนี้ แล้วยังไงก่อนตรงนี้แล้วเข้ามาต่อยแล้วก็ยังไงระเบิดได้ไหมป่าเราตายหรือเปล่าไม่รู้ครับแล้วตรงนี้เราเก็บไปได้แล้วแบ็กแมนปามีใส่หน้าเราแล้วโอ้โหโยนระเบิด
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
โยกครับโยก footwork อย่าเอมิลี่เราขอโทษ เอ้ยไม่โดน พี่เข้มเหลือเกินนะครับ โหด โหดไปไหน โคตรเข้ม อย่าขอโทษ เกือบ skill heal แล้วก็ไม่โดน ยังไงก่อน เขาหิวแล้วหนึ่ง รีเลือดกันครับ มา แล้วก็ต่อยเข้าไปฮะ ทำได้เหมือนแรดเลยนะทุกคนแบบ flick ulti อะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นการต่อยข้ามคืออะไรเงี้ยก็ทำได้หมดนะไอตัวที่เราเจอเนี่ยก็เป็นนาตาย่านั่นเอง ต่อยครับแต่เกมนี้ Energy แรดค่อนข้างใจนี่นะ โอ้ยโอ้ยยังไงก่อนแล้วยังไงอยู่ตรงนี้ตุยหรือเปล่าครับตรงนี้ อย่านะเพื่อน แล้วยังไงก่อนแบ็กแมนแล้วแบ็กแมนปามาแล้วมานาหมดครับแล้วตรงนี้เดินเข้ามาแล้วก็ตุย อันนี้น่าจะเล่นไม่เป็นกันใช่ไหมหรือเราเจอบอทเนี่ยเหมือนเจอบอทหรือเปล่าเล่นง่ายไป ใน RV ก็อยู่คอนนะครับคอนประมาณ20 ดาว มาเล่นเกมนี้ต้องบอกว่าตอนที่ไปเล่นที่เซิร์ฟฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ HOK ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยตึงมากบอกเลย แต่พอมาเล่นที่เซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดนะ ที่นู่นนี่คือ rank Gold แบบ ตึงมากอะโคตรตึง ยังไงก่อนแบ็กแมนมาตรงนี้แล้ววิ่งมา smite ตรงนี้ยังไงแล้วต่อยหน้าเข้าไปครับตรงนี้เงินเราก็ค่อนข้างตามแล้วก็ตรงนี้ยังไงก่อนแล้วโอ้ยตรงนี้ไม่โดนหรือเปล่าฮะแล้ว ป้อม เกือบตุยฮะอำนาจของตังครับจังหวะนี้ยังไงก่อน ต่อยฮะต่อยไม่โดน ไม่เพื่อนรีเลือดให้เราด้วยเราขอเลือดหน่อยโอ้โห ต่อยเข้าไปโอ้โหโคตรแรง แรงเบอร์นั้นฮะได้ในส่วนของ ฟิกเข้ามาฮะแล้วตรงนี้แล้ว โอ้โห อาเรซิโอครับเขาใช้ท่า2เป็นการปาหมอกแล้วเขาจะลอยได้นะแล้วก็กด ulti ลอยไปอีกทีหนึ่งครับตะกี้ โดนล่อซื้อไปฮะ <laughs> ตายคาป้อมกันเลยโดนอาเรซิโอเนี่ย burst ไป 1,300 ครับแล้วโดนป้อมไปอีก500ฮะ ตรงนี้ใกล้ได้มงส้มแล้วทุกคนก็จะ damage เวอร์หน่อยฮะ ถ้าได้มงส้มแล้วตอนนี้ดูที่สกอร์บ้านเราครับ 14-3 โอ้ไม่ธรรมดา แต่ใน3ตัวนั้นก็เป็นเราด้วยแหละนะ แล้วก็ต่อยฮะ ไปแก้แค้นอาริซิโอก่อนหรือเปล่าครับจังหวะนี้ไม่ได้ฮะมันชักจะเอาแล้วยังไงก่อนแล้วยังไงก่อนแล้วยังไงอยู่และยังไงอยู่ตายไปหนึ่งฮะและฮัลโหลครับช่วยผมหน่อยบาง ช่วยเราก่อน เอ้ยรอดเฉย ไม่ตายนึกว่าจะตุยเย่ฮะแล้วก็ ยังไงก่อนเพื่อนเพื่อนฆ่ามัน พวกกันตีอัดหน้าเลยฮัลโหล ถ้าโดนนี่ถึงตายเลยนะ เล่นมาดิ แล้วก็ลอยครับโอ้ลาดโคตรแม่น ชิรานุอีเราโคตรแม่นเลยฮะในส่วนการรัด เราไม่ได้รัดไงเรากลัวเขาไม่ตายฮะตรงนี้อันติกลับมาแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ปาพัดไปเรียบร้อยครับ ไกลละอีก800ขาดนิดๆนะแล้วเราใส่มาเป็นในส่วนของซับเทนมา10 เม็ดเลยนะตรงเนี้ย ก็มีการดูดเลือดยุบยับยุบยับยุบยับหน่อยนึงฮะ ตรงนี้ว่างๆครับ แล้วยังไงอยู่อาเลซิโอโดนไล่แล้วโดดมาจังหวะนี้ยังไงก่อนแล้วต่อยไปไม่โดนแล้วงัดก็ไม่โดนอีกอีหยังวะ แล้วก็ต่อยอาเลซิโอไปครับแล้วตรงนี้ได้มงส้มมาตรงนี้ต้องระวังดีๆเพราะว่า mage เขามา skill อัดหน้าอยู่แล้วเขา ulti ฮะตรงนี้เรายืนก่อนแล้วโอ้ยยังไงก่อนแล้วโดนไล่แล้วขอโทษได้ปะล่ะ ตาย โอ้โหโดนแบทแมนปามีดอัดหน้าแล้วก็ระเบิดถ้าตะกี้ flick ตั้งแต่แรกก็ไม่ตายนะกะว่าจะยกแยกยกแยกหน่อย Tome of Wisdom ฮะสมุดดูดเลือดนั่นเอง ถ้าได้ดูดเลือดแล้วก็จะแบบยิบยับยิบยับมากกว่านี้ครับ ตัว HOK เนี่ย sustain เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ดูดดีมากกว่า ROV พอสมควรนะ พูดตรงๆแต่ว่า map มันเหมือนจะเล็กๆแล้วก็การ burst damage เนี่ยค่อนข้างหนักนะครับถ้าแพ้แล้วเนี่ยจะ ยาวเลยนะถ้าแพ้เลนนะ ตรงนี้ยังไงก่อนแล้วมีแบทแมนเข้ามาเคลียร์เลนหรือเปล่าไม่ครับเขาฟาร์มป่าอยู่แล้วตรงนี้เราต่อยลาดเข้าไปได้44 บาท ต่อยรถอีกทีไปรับกลางช่วยก่อนครับตรงนี้เพื่อนโดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก่อนฮะแล้วตรงนี้ยังไงก่อนแล้วยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ต่อยข้ามขือมาแล้วก็อัดหน้าไปทีนึงแล้วเอมิลี่เก็บไปได้ฮะ อ่ะฮ่า ชิรานุอินี่ตัวอย่างเปรี้ยวครับ
Come on, do your best.
แย่ง buff แดง buff แดงโดนฟาร์มแล้วฮะแล้วตรงนู้นข้างล่างฮะเขายังไงก่อน ทำไมฟรีเหลือเกินฮะตรงนู้นดันแตกไปแล้วครับหนึ่งป้อมฟรีๆเลย จริงๆตรงนี้ดันป้อมไม่แตกนะดันป้อมไม่แตกเดี๋ยวเรา ไป เอาป้อมบนแล้วกันนะครับป้อมกลางเนี่ยไม่น่าจะแตกโอเค ฟาร์มได้ฟาร์มฮะยิ่ง มีตังก็ยิ่งรวยแล้วดักได้แล้วนะจริงๆ damage เรามหาศาลพอสมควรนะครับ ตายไปซะเพื่อน คือจะไม่ตายไก่จ๋า เพื่อนบวกกันเราหิวป้อมครับผมแล้วเคลียร์ creep ก่อนเพื่อที่จะได้มีเวลาตีป้อม ulti 15 วิครับไม่นานเท่าไหร่ฮะแล้วตรงนี้บวกกันตุบตับตุบตับเหมือนฝ่ายเราจะเสียเปรียบหรือเปล่าครับตรงนี้แล้วต่อยแล้วต่อยแล้วงัดไปโอ้โหจิ้มเฉยๆก็แตกครับด้วยการต่อยธรรมดาแล้วตรงนี้เดินมาแบบไม่ได้มอง minimap แล้วต่อยเข้ามาจังหวะนี้ยังไงก่อนแล้ว ulti อัดหน้าเข้าไปฮะเป็น double kill ครับ triple kill โยกครับโยก โยกครับโยก เอาไปดิ ได้ป้อมมาแล้วครับตรงนี้นี่ตรงกลางมีแบทแมนที่เข้ามาป่วนนะฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีใครเอา ลาก่อนแบทแมน โค <laughs> ตรแรงแรงไปไหน แรงเกินหรือเปล่าตรงนี้อาเลซิโอครับมาหรือเปล่าแล้วก็ต่อยไปไม่โดนฮะมีแต่สกงสะเก็ดแล้วเขาเหมือนจะมีปัญหากับเราหรือเปล่าครับแต่ว่าตรงกลางมีมวยฮะ ที่ไม่ใช่เราโดนรุมประชาทัณฑ์ไปครับ ติ๊กเอา dark ได้ไหมเพื่อนเอา dark ทิ้ง <laughs> เอา dark ทิ้งแล้วพวกยิงข้างพื้นแล้วป่าทำไมไม่ลงไป ยืนอะไรตรงนั้นเนี่ย เราขอโทษได้ไหมอ่ะโอ้อลิซิโอนี่เห็นหน้าปุ๊บนี่ไอ้นี่เลยครับ แล้วมันจะตายไหมอ่ะ ป่าครับ ป่า
Bring it on.
ยังไงก่อนนะโอ้โคตรแรง โคตรแรงก่อนโคตรแรงก่อนโอ้โหยังไงก่อนเมดเขาเข้ามาจังหวะนี้มีลมเข้ามาเติมครับแล้วเราโยกหลบมาแล้ว เขาฟิกครับแล้วเราก็ฟิกหลบไปก่อนแล้วก็ยังไงก่อนแล้วก็ต่อยแล้วก็เอ้ยเรียบร้อยยังไงก่อนเหลือโรมอีกตัวหนึ่งโรมอยู่ไหนจ้าโรม ตะกี้เห็นแวบๆมาดิ แล้วก็ ตาย มันเป็นอาริสอะทุกคนมันถึก ไม่แตก ตะกี้ ulti ไม่โดนด้วยถ้า ulti โดนนั้นน่าจะตายฮะ หมดระยะ ulti กันพอดี flick มาไม่ทันแต่ว่าตายสี่อย่างนี้ฮะ ต้องได้แล้วเปล่า turret แล้วเพื่อนไม่ตีช่วยให้แรดไปตีปีนี้จะแตกไหมแล้วยังไงก่อนตรงนี้วิ่งมาแล้วโดนใบพัดอัดหน้าไปอาริซิโอมาครับตรงนี้ยังไงก่อนเขาก็โดดถอยแล้วยังไงอยู่ <laughs> วิ่งมาแล้วก็ตัวแตกดิครับอลิสยังไงก่อนเอือละก่อนอ๋อ ตึงจัดครับตึงจัดเพราะว่าของมันนำไง ตรงนี้เราไม่ออกไอ้นี่ก็ได้นะไม่ออกคาถาแบบแช่แข็งก็ได้ครับเราสามารถออกของที่เพิ่มพลังเวทจ๋าๆไปเลยได้ไหม จริงๆเห็นเขาออกดาบไขว้กันเหมือนกันนะเพราะว่ามันเข้าไปต่อยใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ดีนะก็ถึกด้วยนะ อันนี้ดีกว่าไหมนะครับได้เลือดด้วยแล้วก็ได้ถึกด้วยนะครับ อันนี้ดีกว่าขายทิ้งไปอะไรล่ะอุ้ยเลอะเทอะพวกนี้ แล้วไม่มีใครเอา object เลยครับตรงนี้สกอร์ค่อนข้างแตกต่างฮะเป็น 24-36 ครับผม แล้วตรงกลางคลิปโชว์นะข้างบนยังไงก่อน ต่อยในส่วนของ ต่อยบับอย่านะเพื่อน รู้เลยเจตนาชัดเจนมากแล้วตรงนี้ยังไงก่อนโอ้โหเดินมาอย่างนี้ฮะ 3-4 ตัวแล้วก็ขอต่อยไปอุ้ยเราก็โดนกันแล้วเพื่อนรีเลือดให้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรฮะแล้วตรงนี้ต่อยไปได้ไหมมีใครอยู่ในนี้ไหมครับแต่เล่นจริงๆอย่าห้าวอย่างนี้นะไม่งั้นตุยฮะตรงนี้ยังไงก่อนขอโทษครับ เออยังไงก่อน ต่อยจากหน้าเข้าไปตรงนี้ยังไงก่อนอลิสร้อยสองมาแตก แล้วเหลือแบทแมนข้างหลังฮะเข้าไปตัดคลิปหลังตรงนี้ยังไงก่อนแล้ววิ่งมาแล้วก็โดนเสยคางเข้าไปครับเรียบร้อยเก็บไป5คนนะตรงนี้น่าจะจบได้แล้วแหละ ปล่อยเพื่อนจบไปครับแล้วเรามากันบ้านก่อนไหมจบเลยเพื่อนจบเลย จบไป เพื่อนจบให้เราไหมเนี่ย เพื่อนไม่จบฮะ ไม่มันวิ่งตามเราใช่ไหมเนี่ยอันนี้เพื่อนหรือบอทเอาจริง เขาพยายามตี Dark Slayer ครับผมแต่จริงเราวิ่งมาต่อยฮะ วิ่งมาต่อยต่อยไม่โดน กำลังจะบอกวิ่งมาต่อยโว้ยแล้วต่อยแรงมากทุกคนของแบบมันฟูแล้วอะแล้วเอ้ยว่าจะลาดสักหน่อย ลาดไม่ได้ฮะ มาครับวิ่งมาจริงๆต้องระวังแบ็กแมนนะแต่ตรงนี้เราค่อนข้างจะ นำฮะแบ็กแมนยังไง ขอโทษ โอ้ยโดน stun เข้าไปแล้วไม่โดน stun แล้วต่อยโดนนะตะกี้แบ็กแมนตายแน่นอนฮะ และตรงนี้เพื่อนเข้าไป trade กันแล้วครับตรงกลางบรุมมาตุ้มมากฮะแล้วลึกค่อนข้างลึกเลยแล้วโดน turret ตีฮะแล้วตรงนี้ยังไงก่อนในส่วนของแบ็กแมนแล้วก็ ไม่เอ้ยยังไงก่อน เรียบร้อยโดนอเลซิโอ ulti อัดหน้าแล้วก็โดน damage ในส่วนของอินพีไปฮะโอ้ข้อไม่โดนนะแต่โดนอเลซิโอกับในส่วนของตัว mage ฮะ เข้าไปพอสมควรนะ แต่เลือดน้อยมาก ได้ของมาแล้ว ได้ของมาตึงๆแล้วฮะ แล้วยังไงก่อนตรงนี้โรมพยายามตีกับโรมแล้วก็เอมิลี่ฮะแต่โรมเรามีฮิลแล้วตรงนี้โดนอาริสแท็กระเบิดใส่หัวแล้วฮิลสู้มาครับผม จบไม่ลงจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าไม่เอา dark แล้วไปจบไปแล้วเนี่ย ทำไปเล่นฮะ ใน rank สูงๆมันไม่ได้คิวกันเบอร์นี้นะทุกคนมันแบบ10ตัวอะไรเงี้ย15ตัว ไปฮะ แล้วก็วิ่งเข้าไปฮะ ตรงนี้คลิปใน TikTok ครับผม มีคนกดถูกใจไหมฮะ มาทีนี้เรา end เลยแล้วกันนะทุกคนมันจะนานเกินไปแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยขอ buff ฟ้าฮะเพื่อการ re energy ที่มากขึ้น มาแล้วฮะ คือฟาร์มติดฟาร์มอยู่เป็นนิสัยตรงนี้บวกกันแล้วครับตรงกลาง ulti เรายังไม่มาขาดอีกนิดนึงอาเลซิโอแตกไปก่อนครับในส่วนของ carry เขาแล้วยังไงก่อนแล้วยังไงก่อนฟิกต่อยเล่นท่ายากเข้าไปแล้วตรงนี้แบ็กแมน เอ้ยแบ็กแมนหายตัวพอดี ตรงนี้ตรงกลางยังติดกันบาลุมมาตุ้ม อุ้ยแล้วเกือบตุยครับ เหลือแค่นี้เหลือทำไมก่อน ต้องดันให้จบฮะต้อง อาลีโดนต่อยเข้าไปฮะเต็มหน้าครับตรงนี้แต่ไม่ตายแล้ว mage เขาไม่ใช่ mage แต่เป็นแบทแมนเข้ามาวิ่งร่อฮะเพื่อจะยื้อในการ end หรือเปล่าแล้วตรงนี้ต่อยเข้าไปฮะ จบทีเพื่อนอ๋อจบแล้ว จบแล้วทุกคนอันนี้หมดทั่วไปนะครับก็หวังว่าจะเพลินๆกันนะในส่วนของตัว HOK นะครับก็เป็น Honor of Kings นั่นเองนะทุกคนก็ คนไทยเล่นเยอะมากจริงๆคนไทยเล่นเยอะมากครับช่วงนี้ ด้วยความที่ว่ามันเพิ่งเปิดเอเชียหรือเปล่านะเพราะว่าบัญชีที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันเอามาเล่น เซิร์ฟนี้ไม่ได้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ EP นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายครับ